ก่อนนอนใช้ตัวไหนดีครับ ตอบเฉพาะเจาะจงมันก็คงยากนะครับ เนื่องจากสายพันธุ์ทุกวันนี้มันน่าจะมีเป็นหลักหมื่นแล้วนะครับ น่าจะมีชื่อเป็นหมื่นหมื่นตัวแล้วนะครับ เอาเป็นว่าตอบกว้างๆว่านะครับ เหมือนกับที่ผมเคยพูดเป็นประจำนั่นแหละนะครับ การเลือกใช้สมุนไพรสายเขียวของเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดูว่าเวลานั้นเราจะต้องการเอฟเฟกต์แบบไหนนะครับ เอฟเฟกต์ของแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับ มีมากมายหลายแบบเลยนะ ทั้งตื่นตัว ทั้งครีเอทีฟ ทั้งเพลิดเพลิน ทั้งหิว ทั้งคุยเก่ง ทั้งเยิบเยิ้ม ทั้งง่วงนอนนะครับ ทั้งหลับลึกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ดังนั้นถ้าเราต้องการจะนอนนะ เราต้องการจะใช้นอน เราก็ต้องไปเลือกสายพันธุ์ที่มันให้เอฟเฟกต์เกี่ยวกับการนอนนะครับ ตัวไหนที่มันให้เอฟเฟกต์ช่วยให้หลับลึก ตัวไหนที่มันช่วยให้เรารู้สึกง่วง เราก็ต้องไปดูที่เอฟเฟกต์มันนะครับ ดังนั้นคำถามนี้ตอบชัดเจนไม่ได้ว่าชื่อสายพันธุ์นั้นที่จะช่วยการหลับคือชื่อสายพันธุ์อะไรนะครับ แต่บอกวิธีในการเลือกใช้ว่าถ้าเราต้องการจะหลับ เราก็เลือกตัวที่มันมีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับการกระตุ้นการนอนนะครับ อย่าไปใช้ตัวที่มันทำให้เราตื่นตัว อย่าไปใช้ตัวที่มันทำให้เราครีเอทีฟนะครับ เพราะมันก็จะทำให้เราฟุ้งซ่านสมองมันก็จะไม่ยอมหลับนะครับ หลักการเลือกใช้ประมาณนี้นะครับ